โอเคส่วนไฟตัวนี้นะครับก็คือต้อง อ่าต้องใส่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ คือถ้าไม่ใส่ข้างหน้าด้วย ก็ข้างหน้าก็ต้องเป็นไฟเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวเดิม แต่ถ้า แต่ถ้าข้างหน้าเป็นสามสิบสามชิป ข้างหลังเป็นตัวสามสิบห้าชิปตัวนี้อ่า มันก็จะกระพริบเร็วนะครับอ่าโอเค ตอนนี้ก็เปิด ไฟผ่าหมากแล้วครับ หรือว่าไฟฉุกเฉิน อ่าไฟ กระพริบธรรมดาจะสว่างกว่า ไฟสามสิบสามชิปนะครับ ครับสวัสดีครับช่องอาชิเรซซิ่งไทยแลนด์ครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวไฟกระพริบธรรมดานะครับ ที่หลายๆคนถามเข้ามาอ่าเดี๋ยวผมก็หาหลอดไฟ มารีวิวให้ดูแล้วนะครับ ว่า มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูการติดตั้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าใคร ดูคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปผมก็จะมารีวิวของแต่งรถ แล้วก็ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับรถที่ผมได้เจอมา ผมก็ถ่ายคลิปลง YouTube ลงเพจ Facebook ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพจผมไว้ด้วยนะครับ ช่องผมไว้ด้วยอ่ามาดูการติดตั้งกันเลยครับ ไปดูครับ โอเคสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คือถ้าอยากเปลี่ยนเองนะครับ ก็คือมันจะมีน็อตสองตัวตัวนี้ข้างบนข้างล่างตัวนี้นะครับ ก็คือขันออกเลยครับ ขันออกได้เลย โอเค พอถอดเสร็จแล้วนะครับ ก็ดึงออกข้างเหมือนเดิม ก็ดึงออกข้างอย่างนี้นะครับ ดึงออกข้างอย่างนี้ อ่า ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า โอเค อ่า นี่ครับ บิดออกเลยทวนเข็มนาฬิกา ปึ๊บ อ่า ตัวนี้ผมใส่ไฟเลี้ยวกระพริบเร็วอยู่นะครับ ก็คือ จะถอดตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนใส่ตัวนี้ อ่า นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟเลี้ยวกระพริบธรรมดานะครับ อ่า โอเค เรียบร้อย แล้วก็ใส่เข้าที่เดิม โอเค เดี๋ยวมาใส่ข้างหน้าต่อกันนะครับ โอเค ส่วนข้างหน้านะครับ จะเป็นขั้วเสียบนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้นะครับ นี่ มันก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ในกรณีที่ใส่แล้วเปิดไม่ติด ก็ลองอสลับขั้วดูนะครับ ก็คือลองสลับขั้วดู อ่า ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้ก่อน ลองไปก่อน แล้วก็จะเปิดไฟเลี้ยวดู โอ้ย ตาแตก อ่า โอเค ทีนี้เราเปิดดูแล้ว ตัวนี้จะสว่างกว่าสามสิบสามชิปนะครับ ก็คือ อ่า ก็จะใส่ที่เดิมนะครับ อ่านี่ครับ ก็คือจะกระพริบธรรมดาปกตินะครับ ก็คือจะไม่กระพริบเร็ว โอเค เดี๋ยวมาดูข้างหลังครับ อ่า โอเค นี่ครับ อาจะสว่างกว่าสามสิบสามชิปนะครับโอเคส่วนไฟตัวนี้นะครับก็คือต้อง อ่าต้องใส่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ คือถ้าไม่ใส่ข้างหน้าด้วย ก็ข้างหน้าก็ต้องเป็นไฟเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวเดิม แต่ถ้า แต่ถ้าข้างหน้าเป็นสามสิบสามชิป ข้างหลังเป็นตัวสามสิบห้าชิปตัวเนี้ย มันก็จะกระพริบเร็วนะครับ ถ้าถ้าใส่ทั้งหน้าทั้งหลังสามสิบห้าชิปทั้งหน้าทั้งหลังมันก็จะกระพริบธรรมดาแบบนี้ครับ อ่าเนี่ยครับก็จะประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดไฟผ่าหมากให้ดูนะครับ ว่าความสว่างมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ก็เปิด ไฟผ่าหมากแล้วครับ หรือว่าไฟฉุกเฉิน อ่าไฟ กระพริบธรรมดาจะสว่างกว่า ไฟสามสิบสามชิปนะครับ ก็คือจะสว่างกว่า แต่เขาจะกระพริบธรรมดานะครับ โอเคสำหรับคนที่ อยากใส่ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ สามารถใส่เองได้ โอเค ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ